สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ดั้มซิ่งครับผม มาอัปเดตหน้างานช่วงบ่ายกันครับ บ่ายนี้เหลือรถอยู่2คันครับเหลือเจ้าเดก้า295ครับแล้วก็เจ้าคุณปู่ครับ หัวยาวครับ165เครื่องนิ่มๆ <laughs> เจ้าของแปลงนี่ จัดการให้หมดครับ <laughs> ทั้งฉีกตัวทั้งแซะแท็กอะ <laughs> รำลึกความหลังอะพี่ก็บอก <laughs> อ่ะ เอา แค่ก็หายนะครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
น้ำเปล่าแล้วครับขอบคุณครับ
โอเคเอานี้ไว้ด้วยครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวพาไปชมหน้างานกันครับ
ขอบคุณครับเถ้าแก่ครับ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวพาไปชมหน้างานกันครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ เมกา210เมกา500ทุกปืนคัด เรียบร้อยครับไปละเข้าโรงพยาบาลละ เดี๋ยวมาดูหน้างานช่วงบ่ายกันครับว่าช่างมีดไปถึงไหนแล้ว วันที่2ของการทอยครับ เนี่ยครับ โดนหิน แบบนี้เลยครับ กระดอนเลยทีเดียวเชียว ดำ2คันครับ ลุยกันไป เครื่องสูบน้ำก็ ปิดเครื่องไว้ดีเรียบร้อยครับ น้ำเดี๋ยว ทยอยสูบครับ มุมนี้ก็เรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นหินเป็นช่วงๆครับเดี๋ยวช่วงเย็นช่างมิตรก็น่าจะได้ลงไปละลาย นี่ เจ้าของแปลงนี่ทำให้ทุกอย่างครับ ตอนเช้านี้มันตั้งแต่ตี 5เลย นั่งจิบกาแฟ ดูแลทีมงานอย่างดีครับต้องขอบคุณพี่โก้ด้วยครับ ดูมุมนี้กันบ้างครับ วันนี้ว่าจะเอางานรถดั้มให้เสร็จครับ ที่เหลือก็จะเป็นงานแบ็คโฮ เดี๋ยวช่างมีดเคลียร์ เหลือแคลิ่งบ่อเก่า เก็บหน้างานที่รถดั้มเทไว้ครับแล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ ดูกันว่า แปลงนี้จะใช้เวลากี่วัน ก็วันนี้เป็นวันที่2ครับ วันแรกมาลงหน้างานก็ มีเคลียริ่งนิดหน่อยครับ ถ้าตีเป็นก็เป็นวันที่3แล้วครับ ถ้านับเวลาทำงานจริงๆก็วันที่2ครับ <laughs> โอเคครับ ยกนิ้วให้ <laughs> โอ้ต้องขอ ขอบคุณพี่โก้ด้วยครับ เคลียร์หน้างานให้ดูแลทีมงานอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ นี่ช่างมิตรต้องได้ โรย พื้นกระบะ ด้วยดินแห้งครับ ไม่งั้นก็ แซะแหกกันระเบิดระเบ้อครับ น้ำนี่ ไหลแบบนี้นะฮะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มอีกครับ น่าจะได้ตั้งเครื่องอีกรอบถ้าไม่เสร็จนะครับ ช่วงพักเที่ยงก็น่าจะได้กันไปคนละประมาณ น่าจะ40เที่ยวแล้วครับ30ปลายๆน่าจะได้ละ เพราะว่าอีกคันหนึ่ง ลูกปืนคลัตช์แตกก็วิ่งออกไปเลย โดยเฉพาะคันนี้ครับ เก่าแต่เก่าครับ เครื่องยังนิ่งเลยครับ165เจ้าคุณปู่หัวยาวคันนี้ คนขับก็ขับนิ่มมากครับ ไม่มีกระโชกโฮกฮากเลย โอ้โห <laughs> นิ่งๆครับ ส่วนคันนี้เจ้าเดก้าครับ195เสียงนี่ยังนิ่มๆอยู่ครับ ถ้าเจ้าของขับเองก็จะประมาณนี้ครับ รู้จังหวะรถ ไม่ช้ำแน่นอนนะ แต่ไฟท้ายช่างมิตรนี่น่าจะขาดไป1ดวงนะเนี่ย เจ้ามาร์คเทนเนี่ย ไม่ใช่2ดวง ยังติดอยู่ หน้างานอยู่ ที่ปากช่องครับ เดี๋ยวทอยดินวันนี้น่าจะให้จบเลยครับ ต้องปูพื้นกระบะด้วยดินแห้งครับ ไม่งั้น ทั้งวันแล้วครับ นี่ เมื่อวานหักไปหนึ่งครับ ตัวแซะ กระบะ คนขับพี่คนขับหกล้อ หน้ายาวไปนี้ก็โอ้โห สุดยอดเลยพี่ <laughs> ผมนี่ร้อนแทนเลย แต่ว่ากระบะใหญ่ชอบฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับ ติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผู้ชมได้รับชมครับ เนี่ย เจ้าของแปลงจัดการให้เลย <laughs> พี่โก้บอก เท่าแก่ไปนั่งเลย ผมก็ได้มาถ่ายคลิปนี่แหละ <laughs> พี่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ก็ ทักเข้ามาดูหน้างาน มาเที่ยวเล่นเที่ยวชมกันได้ครับ ที่หน้างานของเรา <laughs> สุดยอดครับ ทั้งคนพี่คนขับรถหกล้อทั้งเจ้าของแปลง โอเค เดี๋ยว มารับชมกันต่อในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงต้อง ลาไปก่อนครับ